ก็ขอเจริญสุขสวัสดีนะ ในช่วงเช้าๆวันนี้ก็ มาฟังเรื่องของ โบสถ์ วิหารเจดีย์มีหน้าที่ทำอะไรแตกต่างกันยังไง คือประโยชน์มันมีไว้เพื่ออะไรนะ ใครอยากรู้ก็ฟังไม่อยากรู้ก็ช่างหัวหามันไม่ต้องฟังเลื่อนหนีแค่นั้นแหละ ฟังเป็นความรู้ ไม่อยากได้ความรู้ก็เป็นบัวใต้ตมเหมือนเดิมไป ปัดหนีปัดทิ้ง แล้วก็ไม่ได้พูดเพราะด้วยใครชอบฟังพระพูดเพราะๆพูดหวานๆก็ปัดอาตมาหนีไปหาฟังนู่นพระพูดเพราะๆหวานๆนู่นนะ คือมาทำให้เกิดปัญญาไม่ได้มาทำให้ชอบไม่ได้มาทำให้ศรัทธาบอกไปหลายครั้งแล้วขี้เกียจบอก ก่อนถึง นู่นนะมันยังไม่ถึงหมู่บ้านหรอก บอกแล้วบอกอีก เดี๋ยวจะมาดราม่าพี่บิณฑบาตอะไรพูดอะไรถ่ายคลิปถ่ายก็กูยังไม่ถึงหมู่บ้านมึงเข้าใจไหม ไปถึงหมู่บ้านนู่นแหละอีก 3-4 กิโลนู่นแหละถึงจะถึง <laughs> อันนี้มันยังอยู่ระหว่างทางอยู่เทศได้ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์อ่ะมาเข้าเรื่องอาตมาไปดู มันคือมันเกิดคืออาตมาเนี่ยมันจะเกิดไอเดียขึ้นมาเวลาอาตมาไปดูนั่นดูนี่มาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาปิ้งขึ้นมาก็จะทำนะ ไปดูรายการพูดเลยก็ชื่อรายการเข้าไปเลยก็ได้ โอ๊ก VIP นะ เพราะว่าพูดได้ก็เพราะว่าอาตมาติดตาม เพราะว่าอาตมาชอบ เวลาเขาทำ ช่องเขาทำไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้คนนี้ นะทำให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ย จะมีโยมคนหนึ่งเขา ปั่นจักรยานบางทีเขามันจะมาใส่บาตรนะ เดี๋ยวอาตมาก็จะรับบาตรเขาด้วยมั้ง นะ บางทีมันเกิดเหตุสุขวิสัยนะ อาตมาชอบรายการนี้ และก่อนเข้ารายการเขาจะเชิญชวน ญาติโยมเนี่ย ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ ที่วัดแห่งหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วย ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถนะ แค่อนุโมทนายินดีในบุญนั้นเขาเรียกว่า ปฏิทานุโมทนามัยนะหนึ่งในบุญ1 ใน 10ของบุญกิริยาวัตถุ10นะ แค่อนุโมทนายินดีในบุญบุญนั้นถึงแม้เราไม่ได้ บริจาคสักบาทเราก็ได้บุญเหมือนกันนี่คือการยินดีในบุญกุศล นะแค่อนุโมทนา ด้วยใจอันบริสุทธิ์นะ ไม่ได้ว่าอนุโมทนาแต่ปากนะ แล้วก็ไอ้พวกที่เห็นเขาทำบุญเนี่ยไปอิจฉาเขา บ้าน มีกินรวยขนาดนั้นเหรอไปทำบุญอย่างเงี้ย ทางเดียวเลยอบายภูมิ <laughs> แล้วก็หากินอะไรไม่เจริญแค่นั้นแหละ วันนั้นนะ ก็จะมี โยมยาย จะใส่บาตรเป็นประจำนะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยบางที เป็นเหตุสุดวิสัย ก็จะรับบาตรก่อน นะ เดี๋ยวมาต่อกัน ว่าทำไมต้องไปเชื่อมโยงกับช่องโอ๊ค VIP ตอนเขาเชิญชวนนั้นนะ เพราะมันจะเกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องนี้ <coughs> อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นัตถิโลเก อนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก สาธุ อ่ะ เสร็จแล้วนะ จริงๆ แล้วถ้าพูดตามพระธรรมวินัยเนี่ย การให้พรก็ถือว่าไม่ควร เพราะว่าเราแสดงธรรม ถือว่าเป็นการแสดงธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แสดงธรรมต่อผู้ที่นั่งอยู่ แล้วก็ให้พร ปกติเขาจะอนุโมทนา ให้ พูดง่ายๆ คือให้พรอยู่ในที่ฉัน ฉันเสร็จหรือที่เราปูนั่งอาสนะในที่ขบที่ฉัน แล้วก็ นั่นน่ะ ตามพระธรรมวินัย แต่ ใครจะไปใส่ทำบุญถึงวัดล่ะ มึงจะไปให้พรตรงที่นั่งฉันน่ะ เอาตาม อันนี้ เดี๋ยวมาดราม่าอีก ให้พงให้พรอะไรอีก เอาตาม อัตภาพ เอาตาม ไอ้เนี่ยนะ เอาตามสถานการณ์ เอาตามเหตุการณ์ นะ มาต่อ โยมโอ๊กเนี่ยเขาก็จะ อธิบายเนี่ย ตัวเนี้ยอาตมาอยากจะขอติ คือติเพื่อก่อนะ ติเพื่อก่อให้มันเกิด ความเข้าใจและเกิดเป็นปัญญาและเกิดเป็น ความรู้นะ ตอนที่เขาอธิบายว่าโบสถ์เนี่ย เวลาเราสร้างโบสถ์แล้ว เราจะ เพื่อให้ อะไรอะ เทศนาธรรมโปรดญาติโยม พาโยม ปฏิบัติธรรมได้ สั่งสอน ลูกพระลูกเณรอะไรก็ว่ากันไป ให้พระปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่น สวดมนต์ไหว้พระก็ว่ากันไป <laughs> แต่อธิบายไม่ถูก ไม่ถูก เขาเรียกว่าไม่ถูก ไม่ถูกจุดประสงค์ของ อะไรนะ เขาเหมือนใช้ เขาเรียก ประมาณว่า เหมือนใช้ประโยชน์ผิดประเภทอะไรประมาณนั้น ส่วนที่โยมโอ๊กอธิบาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวกับโบสถ์นะมันเป็นประโยชน์ของการใช้วิหารมันไม่ใช่การใช้โบสถ์เพราะโบสถ์มันไม่ได้ใช้อย่างที่โยมพูดมา โบสถ์ นะ ตัวนี้คือติเพื่อก่อนะก็แล้วแต่จะอธิบายยังไงก็แล้วแต่มันก็ดีทั้งนั้นแหละ เพราะว่าสร้างโบสถ์แล้วมันก็ได้บุญได้ ประโยชน์อยู่แล้วเพราะว่าบางทีเราก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง เราไม่ได้ว่าจะศึกษาจน <laughs> หัว สมองเราเอาไปศึกษาอย่างอื่นบางทีไม่ได้ศึกษาในศาสนาพุทธโดยตรงอะไรอย่างนี้บางทีก็ พูดผิดไปบ้างมันก็ไม่เป็นไร แต่เป้าหมายก็คือการสร้างโบสถ์มันก็ได้กุศลผลบุญและสาธุอนุโมทนาสาธุแต่ตอนนี้อยากมาพูดให้มันเกิดความเข้าใจเฉยๆนะ โบสถ์ไม่ได้มีเพื่อให้โยมเข้าไปนะ เอาพูดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อ <laughs> แสดงธรรมโปรดญาติโยมเพราะว่าถ้าจะแสดงธรรมจะเทศนานู่น ไปที่วิหารนู่น นะ เดี๋ยวจะเล่าต่อไปนี้นะ หรือว่าจะสอนพระสอนเณรสอนนั่นสอนนี่เรียน ปริยัติธรรมปริยัติปฏิบัติอะไรก็ตามแต่ลูกพระลูกเณรหรือ เอาไว้ให้อะไรนะ ต้อนรับพระอาคันตุกะ <laughs> บางทีหรือพระที่ไม่มีกุฏิ จำวัดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ ใช้งานโบสถ์ได้แต่จริงๆมันไม่ได้นะ ไม่ใช่มันไม่ใช่ประโยชน์ของโบสถ์แต่ถ้าจะใช้มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าว่าจะเอาตามหลักจริงๆมันไม่ใช่ โบสถ์มันไม่ได้มีไว้เพื่อการนั้นประมาณนี้เข้าใจไหม โบสถ์มีไว้เพื่ออะไร หนึ่งแหละหลักๆก็คือบวชพระ เอาไว้ทำสังฆกรรมสังฆกรรมก็คือ เป็นกิจของพระสงฆ์โดยตรง เอาไว้บวชพระ เอาไว้ให้พระลงโบสถ์ฟังปฏิโมกข์ สวดมนต์ไหว้พระของพระ ของเณรก็ได้นะ ทำวัดเช้าวัดเย็นสวดมนต์อะไรก็แล้วก็ มาสังฆกรรมอ่ะ สวดนั่นสวดนี่อะไรเกี่ยวกับงานกฐินบ้างแล้วก็งานปริวาสกรรมอะไรอย่างเงี้ยสวด นู่นนี่นั่น ที่เกี่ยวกับพระเนี่ยนะ มันไม่ได้มีไว้ให้ โยมเข้าแต่อาตมาเห็นนะบางวัดในเมืองเนี่ย โยมเข้าไปนั่งสมาธิในโบสถ์มันไม่ได้นะโยมไอ้พระวัดนั้นก็เหมือนกันมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนั้นก็จะมีพระธรรมวินัยได้ไงขนาดพระต้องอธิกรณ์พระที่เวลาเขานับพระฟังปฏิโมกข์หรือ อะไรเกี่ยวกับงานกฐินเสร็จกันนั่นน่ะ พระที่ไม่ได้อยู่ในจำอยู่ในไตรมาสนั้นในพรรษานั้นเขายังไม่ให้เข้าร่วมเลยเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้สังฆกรรมมันล่ม มันไม่สมบูรณ์ นะ นับพระแล้วพระต้องจำนวนนี้ ถ้าพระมาเพิ่มก็ต้องทำสังฆกรรมกันใหม่ทั้งหมด เนี่ยมันมีวินัยบอกกันอยู่ และโยมห้ามเข้าโดยเด็ดขาดอยู่เนี่ย อยู่เขตอีสานเนี่ยไม่มีหรอก ยิ่งโยมผู้หญิงสีกาเนี่ย ยิ่งไม่ให้เข้าใกล้เลย <coughs> นะ นะอันนี้ก็แยกแยะนะว่าเรื่องสมมุติเรื่องไม่สมมุติเรื่องอะไรก็ตามแต่ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติ หรืออันนี้เป็นเรื่องไม่สมมุตินะ ก็แยกแยะกันไป นี่ พอจะมีคนใส่บาตรก็มีคนใส่บาตรนะ พอไม่มีใส่ก็ไม่มีใส่กัน <laughs> ตามข้างทางเนี่ยนะโอ้ย ไม่เป็นไรเราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นโบสถ์มันไม่ได้มีไว้เพื่อการนั้นเข้าใจไหมอ่ะแล้วก็มาเข้าเรื่องว่าโบสถ์มีไว้ทำอะไรก็บอกไปแล้วใช่ไหมเอามาวิหารได้ไงเนี้ยโบสถ์วิหาร วิหารคืออะไรก่อน วิหารก็คือศาลาการประเรียนเนี่ยแหละถึงทุกวันเนี้ยนะ แต่ทุกวันเนี้ยก็เรียกศาลาการประเรียนก็ได้หรือศาลาอเนกประสงค์ก็ได้ ทำไมถึงเรียกศาลาการประเรียนแต่ก่อนศาลาการประเรียนเขามีไว้เพื่อเอาไว้ สอนเอาไว้เรียนปริยัติธรรม นะหรือปริยัติธรรม เอาไว้เรียนเอาไว้สอบพวก นั่นแหละ นะจะเป็น บาลีก็ดีจะเป็นธรรมก็ดี เอาไว้เรียนเอาไว้สอบให้พระให้ลูกพระลูกเณรนะ นี่ คือศาลาการประเรียนก็เลยเรียกกันมาว่าศาลาการประเรียนนะ แล้วก็เอาไว้ใช้ ประโยชน์หลายๆอย่างนะ เป็นศาลานั่นแหละนะทุกวันนี้ก็เรียกศาลาอเนกประสงค์ก็ได้ ทำอะไรได้หลายๆอย่าง นั่นแหละคือคำว่าวิหาร จะเอาไว้นอนเอาไว้พักกลางมุ้งกลางอะไรนอนจำวงจำวัดก็ได้ เอาไว้ต้อนรับพระอาคันตุกะอะไรก็ได้เทศนาโปรดญาติโยม อย่างเงี้ยเขาก็ทำอยู่ในวิหารทั้งนั้น ถวายจังหันจังเพล แต่ก่อนก็จะมีหอฉัน มีหอฉันก็ต่างหากบางทีบางวัด แต่ทุกวันนี้ก็ทำกันอยู่ในศาลาการประเรียนนั่นแหละศาลานี่ก็สงฆ์นั่นแหละ จะถวายจังหันจังเพลแม่นหม ถ้าวัดใดมีเพลก็ถวายกันไป ถ้าวัดใดบ่มีเพลสันรอบเดียวสันแต่เช้าก็ถวายเช้า ถวายจังหันถวายภัตตาหารเนี่ยนะแล้วก็ทำกิจจะถวายผ้าป่ากฐินถวายเนาะ นู่นนี่นั่น สังฆทงสังฆทานเนี่ยก็ทำกันอยู่ในศาลานี้แหละ ศาลาการประเรียนศาลาเนี่ยประสงค์นี่แหละนะ นี่คือประโยชน์ของ วิหารเอาไว้ใช้ทำกิจต้อนรับญาติโยมต้อนรับนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละแต่สำหรับโบสถ์เห็นไหมโบสถ์เอาไว้แค่ทำสังฆกรรมแค่นั้น แต่ ก็เลยมาพูดกับ โยม ช่องโยมโอ๊กนะ เพราะฉะนั้นโยมโอ๊กเขาอธิบาย ประโยชน์ของโบสถ์ได้บางทีก็อาจจะไม่รู้อะไรบ้างก็อธิบายผิดไปบ้างอันนี้ติเพื่อก่อ เดี๋ยวย้อนมาโยมโอ๊กก่อนโอ๊ก VIP นะช่องโอ๊ก VIP ที่ว่าไปพาดพิงถึงช่องอาตมาไม่ได้พาดพิงไปให้ความเขาเสียหายแต่ถ้าว่าโยมเป็นช่องเป็นรายการที่มีประโยชน์เวลาไปอะไร ไปสัมภาษณ์ <coughs> เป็นทหารตำรวจเป็น ข้าราชการต่างๆหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคดีอะไร เราจะได้รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในอดีตอันนี้ดี <coughs> แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า จริงๆแล้วเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะ เหมือนเราเสียดายเนี่ยเหมือน โยมท่านเรวัตนะ โยมลุงเรียกลุงก็ได้โยมลุงเรวัต พลตำรวจโทนะ เรวัตกลิ่นเกษรอย่างเงี้ยตอนที่โยมเขา ปฏิบัติหน้าที่หรือดำรงตำแหน่งอยู่ ที่300ยอด ตอนที่ท่าน ทำงานอยู่นะทำไมเราไม่รู้เราไม่อะไรเลยพอท่านเกษียณมาแล้วค่อยไปเสียดายอาตมาก็ยังเสียดายเลยตำรวจดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นอาตมาก็อยู่ตอนที่ท่านอยู่300ยอดอาตมาก็อยู่300ยอดเหมือนกันนะตอนนั้น อาตมาแต่ก่อนอดีตนะเคยไปมีครอบครัวที่นู่นนะ300ยอดประจวบคีรีขันธ์นะ นะ อาตมาก็อยู่นะ300ยอดเหมือนกัน แต่เราไม่เคยได้ยินข่าวไม่เคยนะเพราะว่าเราไม่ได้สนใจอะไรด้วยมั้ง แต่พอท่านเกษียณมาพอท่านนี่มาท่านทำมีวีรกรรมไว้เยอะแยะมีคุณงามความดีได้เยอะแยะเราก็ยังเสียดายยังอยากจะให้ท่านกลับไปทำงานอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ย เนี่ยมาเสียดายตอนที่ว่า มันอาจจะไม่สายหรอกอาจจะ ช้าเกินไปหน่อยนึง เราควรจะไปยินดีควรจะไปภาคภูมิใจตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งนั้นมันน่าจะดีกว่า นะเหมือนผู้พันตึงอย่างเงี้ยผู้พันตึงตอนสมัยเด็กๆเนี่ย เราได้ยินใช่ไหม เราได้ยินข่าวผู้พันตึงเนี่ย บ่อยมากตามทีวีตามหนังสือพิมพ์ตามอะไรเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ย ข่าวผู้พันตึงอะไรนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ได้มาฟัง โยมโอ๊คเนี่ยแหละเอามา สัมภาษณ์นะเราก็ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่ามันเป็นยังไงอะไรกันแน่คดีนี้อะไรนู่นนี่นั่น จริงไม่จริงไม่รู้แต่ก็ดูไว้ นะ ก็ดูไว้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีช่องที่ดี เนี่ยเหมือนพระเหมือนกันเนี่ย พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ย อย่าไปรอให้ท่านมรณภาพก่อน เห็นหลายรายการตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านดำรงสังขารอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเนี้ยเราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราถึงไม่รู้จักท่านเพราะพอเวลาท่านมรณภาพไปบางรูปมรณภาพแล้วค่อยมีคนรู้จักก็มีนะ ตอนท่านมีชีวิตอยู่นี่ไม่ดังไม่มีใครรู้จักเลยแต่พอท่านมรณภาพไปละสังขารไปนี่ รู้กันดังดังตอนตายอ่ะ เพราะนั้นดูดีๆพระเนี่ย พอท่านตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่รีบเข้าหาซะรีบเข้าเผื่อได้ความรู้อะไร มากมายอย่ารอให้ท่านมรณภาพไปก่อนก็เหมือนกับเนี่ย เหมือนเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยอย่ารอให้มันสายเกินไปแล้วค่อยมาคิดได้ว่ามาเสียดายทีหลังอะไรเงี้ย เหมือนกัน ย้อนมา มาต่อ โบสถ์วิหารพูดไปแล้วใช่ไหมโบสถ์วิหารเหลือเจดีย์ โบสถ์ก็มีหน้าที่อย่างนั้นสังฆกรรมวิหารก็มีหน้าที่อย่างนี้ ทำเกี่ยวกับมีญาติโยมไปร่วมด้วยได้ เจดีย์ก็ไม่มีอะไรมากส่วนมากก็เอาไว้เก็บอัฐิธาตุ หรือว่าบรมสารีริกธาตุหรือจะเป็นธาตุของพระอรหันต์ต่างๆหรือพ่อแม่ครูอาจารย์ต่างๆเก็บอัฐิธาตุ เจดีย์ แล้วก็ อยู่แถวอีสานนี่ก็เอิ้นธาตุ ถ้าธาตุน้อยๆธาตุที่ว่าบ่แม่นธาตุใหญ่ปานใดนี่ธาตุที่อันนี้ก็เก็บอันนี้แหละปู่ย่าตายาย ธรรมดา ก็มี เป็นเจดีย์ ถ้าธาตุถ้าเป็นเจดีย์ใหญ่ๆเลยประจำเมืองเลยเนี่ยก็ ต้องพระบรมสารีริกธาตุอะไรแหละประมาณนั้น มันก็แล้วแต่ จะเอาอะไรไปยัดใส่ในเจดีย์นั้น บางทีก็มี พระกุบ้างมีอะไรบ้างมีสมบัติมีทองมีนู่นนี่นั่นนั่นตามความเชื่อของคนโบราณ เป็นสมบัติ ฝากให้เป็นสมบัติเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็ว่ากันไป มีแค่นี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนี่แหละวิหารโบสถ์วิหารลานเจดีย์ โบสถ์วิหารเจดีย์มันก็มีหน้าที่อย่างนี้นะ พอสังเขปพอคร่าวๆ เพราะฉะนั้นแล้วอธิตินี่ก็คือติเพื่อก่อ <laughs> บางทีเราไม่รู้ วิธีลองเข้าไปดูนะตอนนี้อาตมาก็แนะนำให้โยมไปดูช่องโอ๊ก VIP เหมือนกันก็จะมีความรู้ได้ความรู้ตอนที่ <laughs> เชิญชวนญาติโยมสร้างอุโบสถอย่างนี้ใช่ไหม เชิญชวนญาติโยมร่วมบริจาค สร้างอุโบสถอย่างนี้บางทีเราอธิบายประโยชน์ของโบสถ์ไม่ถูกยังไม่ถูก <laughs> โบสถ์นะไม่ได้มีให้ แล้วก็โบสถ์ที่ว่ามาต่ออันนี้อีกโบสถ์ที่ว่าเห็นอยู่แถวแถวภาคกลางแถวแถวเนี่ย ทำไมโยมปล่อยให้โยมผู้หญิงปล่อยให้โยมไปนั่งสมาธิเข้าไปกราบพระ ถ้าว่าพูดตาม ไอเรื่องสมมุติเรื่องวัตถุเนี่ยมันก็ได้ แต่ถ้าว่าพูดตามหลักพระธรรมวินัยพูดตามหลักให้ความถูกต้อง มันไม่ได้นะ <laughs> พระท่านปล่อยไปได้ไง ถ้าว่าไปไหว้ในวิหารน่ะได้ไหว้ในศาลาการประลงประเรียนนี่ได้ พระประธานก็มีเหมือนกัน นะ แต่ในโบสถ์ เป็นที่ที่ เป็นที่สังฆกรรมนะเอาไว้ ทำสังฆกรรม สังฆกรรมก็คือทำกิจของสงฆ์นะ นะ ต่างๆเฉพาะเป็นที่เฉพาะ เพราะฉะนั้นญาติโยม แล้วก็ตอนบวชเนี่ย ตอนบวชภาคกลางเนี่ย พ่อแม่พี่น้องไปนั่งกันในโบสถ์หน้าสลอนเลย ภาคอีสานไม่ได้นะ ไม่ให้เข้าไปใกล้โบสถ์เลยนะถ้านั่งก็นั่งอยู่นอกโบสถ์หน้าประตูโบสถ์นี่ ไม่ได้ให้เข้าไปในโบสถ์ตอนที่บวชพระใช่ไหม ต้องมากราบ บิดามารดาแล้วก็ว่ากันไป เขาไม่ให้ฆราวาสเข้าไปในเขต สังเขตเนี่ย เขตสังฆวาสเนี่ยเขตเนี่ยเขตสงฆ์ทำ กรรมเนี่ยถ้าอันนี้ นะ <laughs> เคยเห็น เพราะว่าอาตมาเคย ไปบวชพระบวชอะไรแต่ก่อนเนี่ยตอนอยู่ในคณะ ยังอยู่ในคณะเดิมยังอยู่ในคณะอันนี้อยู่ ยังอยู่ในแก๊งเขาอยู่ <laughs> ก็จะถูกนิมนต์ไป นะ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้ว เนี่ยเริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วก็จะขอหยุดอันนี้ ไว้ ขอหยุดการ หยุดวิดีโอไว้ ถือว่าก็ได้ ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะ ฟังไปขำๆไปมาบ่นให้ฟังตอนเช้า นะ นั่นแหละ ก็คือทำไมโยมเขาไม่รู้หรอกอันนี้ไม่ได้โทษโยมนะโทษพระคุณเจ้าท่านทำไมถึงไม่บอกโยม เขาห้ามให้เข้าไปในเขตสังฆวาสในเขตเนี่ยในเขตที่สงฆ์กำลังทำ กิจทำอะไรเนี่ย โยมเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก พระเนี่ยสมควรที่จะบอกโยมว่าโยมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะนอกประตูโบสถ์นี่นะไปเห็นแล้ว เจ้าอาวาสก็เจ้าอาวาส กะโหลกนั่นแหละ นะ อาตมาไม่สนใจนะ ว่าใครจะเป็นใครหรือเจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะ ถ้าไม่ทำตามพระธรรมวินัย ก็ไม่ได้ว่าจะไป นับถืออะไรนั้นอาตมาไม่ได้นับถือใครง่ายๆพระบวชใหม่ พระลูกวัดบวชใหม่ทำให้มันถูกต้องพระธรรมวินัยยังดีกว่า อาตมาพรรษาสูงกว่าก็ยังกล้ายกมือไหว้ก่อนได้เลยอ่ะ นะดีกว่าเจ้าคณะเจ้า อาวาสที่มันไม่รู้พระธรรมวินัย อะไรเลย นะ เอาแค่นี้แหละนะว่า ถึงแล้วถึงเข้าหมู่บ้านแล้ว ถึงเขตบิณฑบาตแล้วนะ ขอให้มันก็ให้เกิดเป็นประโยชน์และการสุดสูสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร